สวัสดีครับ เทปนี้มาแบบเบาๆนะครับ ผมพามาคำนวณการลงทุนนะครับคำนวณผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับ โดยที่ผมแยกเป็น 2 แบบนะครับ ก็คือมีการลงทุนซ้ำกับไม่มีการลงทุนซ้ำนะครับ แบบไม่ลงทุนซ้ำก็คือได้กำไรเท่าไหร่ก็เอามาอยู่เอามากิน เอาไปกินหมูกระทะเอาไปเลี้ยงสาวเอาไปเปย์สาวนะครับ ส่วนการลงทุนซ้ำนะครับ ก็ได้กำไรมาเท่าไหร่โอนกลับเข้าไปในพอร์ต หรือว่าไปซื้อเพิ่มอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วเราจะมาดูผลของความแตกต่างนะครับ ในระยะเวลา 30 ปีนะครับ แบบลงทุนซ้ำก่อนแล้วเอ้ยแบบไม่ลงทุนซ้ำก่อนแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเราลงทุนเดือนละพันแล้วกัน 1 ปีนะครับ ก็เราเก็บได้ 12 เดือน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> 12 เดือนนั่นแหละ 12,000 บาทนะครับ คิดอัตรากำไร 5% นะครับกำไรที่ได้ก็จะเท่ากับนะครับ เท่ากับเงินต้นคูณอัตรากำไรนะครับ คูณ 5% อ่ะก็จะได้ 600 บาทนะครับ เราทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆทุกปีทุกเดือนนะครับ ก็คือลงทุน 12,000 12,000 12,000 ตลอดนะครับ อัตรากำไรก็เอาคิดแบบเข้าข้างตัวเองหน่อยแล้วกัน 5% ทุกเดือนเหมือนกันนะครับกำไรก็จะกลายเป็น 600 ทุกเดือนนะครับ อันนี้เป็นแบบ flat rate นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพอครบ 30 ปีเราก็จะได้เงิน เราจะมีเงินอยู่แค่ 360,000 บาทนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวกำไรปีละ 600 เนี่ยเราเอาไปใช้นะครับ ส่วนวิธีการลงทุนแบบเอากำไรไปลงทุนซ้ำนะครับ ผมก็จะเริ่มต้นที่ 12,000 เหมือนกัน 12,000 บาทนะครับ อัตรากำไรก็ 5% เหมือนกันนะครับ คิดเป็นเงินเท่ากับ 12,000 คูณนะครับ 5% ก็จะได้ 600 นะครับ ทีนี้ข้อแตกต่างนะครับก็คือเราจะโอน 600 เข้าไปนะครับ เราก็เอาตัว 12,000 ซึ่งเป็นการลงทุนแบบปกติของเราเดือนละพันนะครับ บวกกับตัวนี้นะครับกำไรที่ได้จากการลงทุนในปีที่แล้วก็เป็น 12,600 นะครับ พอปีที่ 2 เราก็ได้กำไร 5% เท่าเดิมนะครับ ส่วนกำไรจะเพิ่มขึ้นกลายเป็น 630 นะครับ พอในปีที่ 3 เราก็ทำเหมือนเดิมอีกครับ ก็คือเอาตัวเลขของปีที่แล้วก็คือ 12,600 บวกกับกำไรที่ได้นะครับ เข้าไปด้วยนะครับ กลายเป็นต้นทุนของปีที่ 3 นะครับ กับอัตรากำไร 5% เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วิธีการคำนวณกำไรเป็นจำนวนเงิน 662 บาทก็คิดแบบเดิมนะครับ ก็เอาคูณกัน แล้วเราก็ทำแบบนี้มาตลอด 30 ปีนะครับ ตัวเลขก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับเอา 5% เหมือนเดิมนะ เอา 5% เท่าเดิม นี่ครับ ดูพลังของดอกเบี้ยทบต้นนะครับ เราโอนกำไรกลับเข้ามา มันก็จะกลายเป็นต้นทุนเพิ่มนะครับ อย่าลืมนะครับว่าต้นทุนในการลงทุนซ้ำเนี่ยทุกเดือนนะครับ เดือนละพันนะครับ เดือนละพันบวกกับอีกกำไรอีก600ก็เป็น 12,600 ดังนั้น เงินที่เราลงทุนเข้าไปเนี่ยจะกลายเป็น 24,600 นะครับในปีที่2นะครับ อ่ะเรามาดูตัวเลขสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ ตัวเลขสุดท้ายเนี่ย เราได้กำไรทั้งหมด ไม่ใช่สิ เรามีเงินอยู่ทั้งหมด 797,000 นะครับ มัน2เท่าเลยนะ อันนี้ผมคิดแค่ปีละเดือนละพันเองนะครับ สมมุติว่าผมคิดไปเดือนละ 5,000 ล่ะ ก็ ถ้าเป็นเดือนละ 5,000 ก็ปีละ 60,000 นะครับ ถ้าปีละ 60,000 สุดท้าย 30 ปีเรามีเงินอยู่ 1,800,000 บาทนะครับ ในขณะที่ ถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นที่ 60,000 นะครับ แบบลงทุนซ้ำนะครับ ดูตัวเลขสุดท้ายครับ 390,000 นะฮะ ตัวเลขห่างกันเยอะนะครับ อันนี้คือข้อดีของดอกเบี้ยทบต้นนะครับ กฎอย่างเดียวอย่าลืมนะครับว่าเราจะไม่ใช้กำไรนะครับ เราจะเอากำไร บวกเข้ามานะครับ บวกเข้ามาเพิ่มให้เป็นต้นทุนนะครับ หรือศัพท์ในทางการลงทุนเขาเรียกว่า reinvest นะครับ เรามาลองปรับกันเล่นๆดูนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราจะไม่ได้ใช้เราไม่ได้กำไร 5% เสมอล่ะนะครับ ลองสมมุติว่าแค่ 3% แล้วกัน 3% นะครับ แบบลงทุนซ้ำนี่ก็ ยังเยอะอยู่นะครับ เยอะต่างกันเป็นล้านเลยนะครับ 3% มั่ง2% บ้างนะครับ 2% 4% 5% 1% คัสตอมไมซ์ได้ตามใจชอบเลยครับ นี่ครับ นี่คือความแตกต่างนะครับ แบบลงทุนซ้ำก็ยังถือว่าเยอะมากอยู่ดี อันนี้คือพลังของดอกเบี้ยทบต้นนะครับ วิธีคิดจริงๆแล้วมันคล้ายกับการ คำนวณอะไรนะ การผ่อนบ้านแบบลดต้นลดดอกครับ แค่ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงคล้ายๆกันนะครับ โอเค สวัสดีครับ